สวัสดีครับผมร้านคีรียางขอบประตูรถยนต์ที่ชลบุรีนะครับผมวันนี้ผมจะพามาดูนะครับเป็น Honda Civic FD นะครับ มาเปลี่ยนยางรีดน้ำสี่เส้นนะครับ คันนี้เป็นลูกค้าเก่านะครับลูกค้าเคยมาเปลี่ยนยางขอบประตูไปสี่บานแล้วก็คิ้วหลังคาไปคู่หนึ่งแล้วนะครับผมวันนี้ลูกค้าก็ได้เดินทางกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับมาเปลี่ยนเป็นยางรีดน้ำขอบกระจกสี่บานนะครับผมเดี๋ยวเราพาไปดูยางรีดน้ำเดิมเขานะครับว่ามันเป็นสภาพยังไงนะครับเขาถึงได้เปลี่ยนออกนะครับผม นี่คือยางรีดน้ำเดิมของลูกค้านะครับที่ลูกค้าเปลี่ยนออกนะครับผม นี่นะครับผมนี่ที่เห็นอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ อันนี้คือสักหลาดนะครับที่ว่ามันขาดออกมานะครับสักหลาดตัวนี้นะครับผมทำหน้าที่กันน้ำนะครับไม่ให้เข้าไปในแผงประตูนะครับผมนี่ถ้าขาดอย่างนี้ยังไงน้ำก็เข้าในแผงประตูแน่นอนนะครับผม นี่นะครับผม นี่อันนี้คือยางรีดน้ำที่เราถอดออกมาเมื่อกี้นะครับสังเกตไหมครับมันจะเหลือแค่เหล็กแล้วครับมันจะไม่มีอ่ายาง กันน้ำตรงนี้แล้วนะครับผมนี่มันหายไปหมดแล้วนะครับผม หลังจากที่เราถอดออกมานะครับเราก็จะทำความสะอาดนะครับพวกเหล็กพวกนี้นะครับผมนี่ วันนี้นะครับเราก็จะทำความสะอาดให้หมดเลยนะครับผมก่อนติดตั้งเข้าไปนะครับผม ไปดูฝั่งนู้น อ่านี่อันนี้ช่างโจ้กำลังทำความสะอาดอยู่นะครับผม ไปดูบานหน้าครับที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับผม อ่านี่เห็นไหมครับ อันนี้คือตรงที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับผม อ่ะ อันนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับสี่เส้นนะครับยางรีดน้ำที่เราถอดออกมานะครับผม นี่เป็นสภาพนี้ทั้งหมดเลยนะครับผม นี่อาการหนักพอสมควรนะครับคันนี้นะครับผม อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะทำความสะอาด แล้วเราก็จะติดตั้งของใหม่เข้าไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะครับว่า ของใหม่ที่เราติดตั้งไปเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับมันต่างจากของเดิมยังไงนะครับผม ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเราไปดูงานหลังติดตั้งครับว่ามันต่างจากเดิมยังไงนะครับผม นี่คือยางรีดน้ำของใหม่นะครับที่เราใส่ไปให้ลูกค้านะครับผม สังเกตดูนะครับผมมันจะมีสักหลาดขึ้นมานะครับผมนี่เห็นไหมสักหลาดตรงนี้นะครับที่มัน หลุดออกไปตอนแรกนะครับผมนี่ตอนนี้กลับมาเหมือนเดิมหมดแล้วนะครับผมนี่สักหลาดต้องอยู่อย่างนี้นะครับมันถึงจะสามารถกันน้ำเข้าในแผงประตูได้นะครับผมถ้าไม่มีสักหลาดนะครับแนะนำให้ท่านนะครับรีบเปลี่ยนเลยนะครับผมก่อนที่ปัญหามอเตอร์ยกกระจกขึ้นลงจะพังเสียหายนะครับผมนี่ เห็นไหมครับนี่กลับมาเหมือนเดิมหมดเลยนะครับผมอ่าแล้วก็ความใหม่นะครับ ใหม่ขึ้นดีขึ้นสวยขึ้นนะครับผมนี่ อ่าขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมว่า หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำความสะอาดกระจกทุกบานให้ลูกค้านะครับผมเช็ดพวกรอยนิ้วมือพวกคราบเลอะต่างๆให้ลูกค้านะครับผม นี่ตอนนี้ช่างโจกำลังทำอยู่เห็นไหมครับ นี่เราจะใช้น้ำยาเช็ดกระจกนะครับเช็ดให้ทุกบานเลยนะครับผม อ่าพวกรอยนิ้วมือพวกอะไรที่เราจับเลอะรถลูกค้านะครับเราจะทำความสะอาดให้หมดเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมงานติดตั้งยางรีดน้ำนะครับใน Honda Civic FD นะครับผมใครใช้ Civic FD แล้วอยากเปลี่ยนนะครับทักหาเราได้นะครับ เรามีของพร้อมเปลี่ยนตลอดนะครับ รุ่นนี้นะครับผม อาจจะมี ขาดไปบ้างบางช่วงนะครับ ผมแต่เราก็พยายามจะสั่งเข้ามานะครับ ให้ทันลูกค้านะครับ ผมเพราะว่าเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดเลยครับ ต้องบอกว่าขายดีที่สุดในร้านเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ ผมก็จะเป็นคิ้วหลังคายางกระดูกงูนะครับ ผมยางรีดน้ำยางแผงจิ้งหรีดอะไรพวกนี้นะครับ ผมนี่รุ่นนี้ขายดีมากนะครับ ผม โอเคครับ ผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ